อย่างอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับไปแล่ที่คลังจังหวัดภูเก็ตเพื่อยอดผู้ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเนี่ย 32,619 คนนะครับเกินกว่ายอดผู้ผ่านคุณสมบัติถึงร้อยละ 154.5 นะครับส่วนผู้ที่ข้อยื่นอุทธรณ์แล้วเนี่ยจำนวน231รายเองครับ โดยนางสาวนฤมลศรีสัจจังกับคลังจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยถึงผลการยืนยันตัวตนและการยื่นข้ออุทธรณ์นะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ของจังหวัดภูเก็ตมีผู้ยื่นลงทะเบียนแล้วทั้งเม็ดเนี่ยนะครับนะ27,505 คนมีผู้ผ่านคุณสมบัติทั้งเม็ดเนี่ย21,116 คนครับคิดเป็นร้อยละ76ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยอยู่ประมาณ 6,389 คนครับคิดเป็นร้อยละ23ครับซึ่งผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติสามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อตรวจสอบแก้ไขคุณสมบัติว่ารวยจริงจนจริงหรือไม่จะแม่น้องยิงออม
นั่นแหละค่ะ
โดยยื่นไปแล้วเนี่ย231คนครับเรือร้อยละ3เองส่วนผู้ที่ได้ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับก็ 32,619 คนก็คิดเป็นร้อยละ 154.5 เลยนะเกินร้อยนะ
ก็มากนะ นั่นแหละค่ะพันธุ์พืชก็ตามค่ะสำนักงานคลังประจำจังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและไปให้กำลังใจการตรวจสอบผลการลงทะเบียนการยืนยันตัวตนแล้วก็รวมไปถึงการยื่นอุทธรณ์ของธนาคารของรัฐทั้ง3แห่งกันก็มีการหมุนเวียนไปแต่ละสาขาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งทางธนาคารกรุงไทยแล้วก็ออมสินพี่เบาเกลี้ยงค่ะเขาได้มีการจัดรถโมบายออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ต่างๆค่ะอันนี้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเพื่อให้การยืนยันตัวตนในรอบแรกเนี่ยแล้วเสร็จตามกำหนดระยะเวลาในวันที่
ครับ ครับ
31 มีนาคมนี้นะโดยประชาชนก็สามารถไปเริ่มใช้สิทธิ์งวดแรกกันได้วันที่ 1 เมษายนนี้เพราะฉะนั้นใครที่ว่ายังไม่ได้ยืนยันตัวตนแค่ไปยืนยันตัวตนกันจะได้ใช้สิทธิ์รอบแรกพร้อมเพื่อนค่ะ
ครับ
1 เมษายนนี้นั่นเองค่ะ
ครับปัญหาที่เจอก็คือว่าพี่น้องยืนยันตัวตนไม่ผ่านโดยบัตรประชาชนที่เก่าแล้ว
แบบเก่าต้องใช้สมาร์ทการ์ดแล้ว
ต้องไปทำสมาร์ทการ์ดนะครับรูปถ่ายหน้าเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะก็ไปทำได้ตอนนี้อำนวยความสะดวกกันทุกส่วนราชการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ